ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้มาจัดรถไฟฟ้าแท้ 100% อีกแล้วนะครับผมวันนี้มาจัด MG ZS EV นะคุณผู้ชมนะคันนี้เป็นตัวหน้าเก่านะครับผมสีฟ้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมสวยงามมากคุณผู้ชมนะ วันนี้จัดโปรให้นะจ๊ะ เริ่มต้นที่ประมาณ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับ ZS-EV หน้าแบบนี้นะครับผมออปชั่นจัดเต็มนะคุณผู้ชมนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคุณผู้ชมนะจัดให้แบบนี้คันก่อนหน้านี้นี่คือขายหมดแล้วนะจ๊ะเหลือแค่ไม่กี่คันแล้วสำหรับ ZS-EV แบบนี้นะใครอยากได้ต้องรีบเข้ามาจับจองนะคันนี้โคตรคุ้มนะผมบอกก่อน ไฟหน้านะครับผมได้เป็นไฟหน้า projector lens นะคุณผู้ชมนะ สวยงามแบบนี้เลยคุณผู้ชมมีไฟ daytime running light จัดให้แบบนี้นะจ๊ะออปชั่นแน่นๆนะครับผมล้อเป็นล้อแม็กอลลอยนะคุณผู้ชมนะจัดยางใหม่ให้ 4 เส้นเลยนะครับผมมาดูในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างนะครับผมสีฟ้าสีเดียวกับตัวรถเลยนะคุณผู้ชมนะมีไฟเบรกมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดมาให้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยงามมากๆนะจ๊ะด้านบนก็จะมี rack หลังคาจัดมาให้เรียบร้อยอย่างนี้นะครับผมเป็น built-in จากโรงงานเลยนะคุณผู้ชมนะเอามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคุณผู้ชมนะนี่จัดพรม 5D มาให้ด้วยเป็นไงเจ้าของเก่าติดมาให้ด้วยแบบนี้นะครับผมแค่พรมก็คุ้มแล้วนะคุณผู้ชมนะพวงมาลัย multifunction นะครับผมมีจอพร้อมกล้องถอยแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยงามนะมีกระจกมองข้างมี panoramic sunroof ให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะรถ 300,000 กว่าบาทนะคุณผู้ชมนะมี panoramic sunroof จัดให้คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมนะปีใหม่ๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะดูแลทั้งข้างในทั้งข้างนอกล้างมาให้รอบคันอบโอโซนจัดการเบาะฟอกเบาะฟอกหนังให้ทั้งคันหมดแล้วนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยมันถูกแล้วมันก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนี่เป็นไงติดพรมมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับผมสามารถขนของได้เยอะๆนะคุณผู้ชมนะเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบหมดนะอยากให้ดูนี่เห็นไหมเม็ดอาร์คที่เป็นเม็ดๆเนี่ยอยู่ครบหมดนะคุณผู้ชมนะเห็นไหมไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้นะคุณผู้ชมนะผมไมล์แท้แน่นอนรับประกันได้นะครับผมใครอยากได้ MG ZS-EV ไฟฟ้าแท้ 100% แบบนี้นะคุณผู้ชมนะชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยวิ่งประมาณ 300 กว่ากิโลนะคุณผู้ชมนะมีแค่ไม่กี่คันแล้วผมบอกเลยนะเหลือแค่ไม่กี่คันแล้วจำนวนจำกัดมากๆนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้ผ่อนประมาณ 6,000 เท่านั้นเองสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมใครอยากได้กดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ MG ZS EV